สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ใน อี พี ที่ สี่สิบแปด นะครับ ในตอนนี้นะครับ อี พี นี้ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอ่าลงในการลงคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ อี พี ที่ สี่สิบแปด อีก สอง อี พี จะเป็นครึ่งร้อยและ ห้าสิบ นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ในช่อง MPN Gamer V.2 นะครับ ก็วันนี้เราจะไปวิ่งกันใกล้ๆเลย หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลในแมปโหด วันนี้ที่เส้นทางจะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับผม วันนี้มากันสามคันนะครับ มาสามคันแต่คันหนึ่งมันหายตัวได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้พี่
<laughs> นี่ผมมาดูมาอีกทีหนึ่งโอ้โหแบบอยากร้องมากเลย แล้วไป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 บาที่เมืองตันด้วยนะ
ก็บอกแล้ว
ต้องเข้าออกเป็นเมืองที่เข้าออกทางเดียวด้วย
อืม
ไปเลยไปเลยไปเลยผมผมต่อท้ายเอง ผมอยู่ท้ายเอง เอาเอาเอา
เติ้ล
เอาเติมไปได้ไหม
เติ้ล ใจเย็น
เติมไปได้ไหม เอา
ได้พี่ได้
เอา มันได้แต่หน้าจอพี่นี่คือไม่ได้เลยนะ ระยะทางไม่ไกลครับ แต่ดูจากเอ่อแมปเมื่อกี้สุดโหด สุดติ่งกระดิ่งแมว คืออย่างโหดจริงๆ โคตรโค้งเหมือนงูเลื้อยเลย ก็ตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางกันมาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยกดกระดิ่งกันให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและก็ทุกๆคลิป
คุณใช้ความเร็วเกิน
นะครับผม
กรุณาลดความเร็ว
ฝากกันด้วยแล้วกันในช่องนี้นะฮะ MPN Gamer V.2 จำไว้ขึ้นใจ ฮ่าฮ่า เขาบีบกันเราบีบด้วย
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
นี่แซงด้วยครับแซงด้วยนี่กลางแท้ เขายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเส้นทางด้านหน้าเป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
ถ้าเขารู้เขาน่าจะไม่ขับแบบนั้นใช่ไหม
รถแรงก็จริงนะแต่ไม่กล้าไปซิ่ง <chuckles>
<laughs> ถนนนี้สวยนะถนนแบบเป็นคอนกรีตอะ
เอ้าไอ้นี่วาร์ป
บูบาบบูบาบเลยบูบาบบูบาบเลยพี่เห็นมันผมใช่ไหม
เป็นเบียดอยู่ใกล้เลยเว้ย
เออไปนู่นแล้ว เออให้มันไปไกลๆก่อนผมก็เสียวๆเหมือนกันมันมันวาบวาบแบบนั้นอะ ก็ตอนนี้เราออกทางเดินทางกันตอนเย็นนะครับผมสี่โมงเย็นนะฮะสี่โมงครึ่ง
อู้ลงเขา
ลงเหวเลยพี่ไม่ใช่เขาอะตรงเนี้ย
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
เฮ้ยไอ้ชิบหายกูตกใจรถบัส
เรียบร้อย อือหืออุ้ยผมรอดอ่ะ ผมรอดอ่ะผมไม่ชน วางยาใช่แล้วครับผมหน้าคันหน้าวางยาใช่แล้ว ดูดิ น่ารักไหมล่ะคนแบบนี้ วางยาไว้เลยดูดิโอ้คันหน้าชนครับ
มาแรงมาแรง
อะไรเสียงอื้ออ้าเอื้ออ้า
อื้ออะอื้ออะ
เออเสียงอะไร ยังไงวะน่ะ
เฮ้ยมันเบียดฟุตบาททุกอันเลย
อะไรพี่
มันว้าวว่ะ
<laughs> มันเป็นไอ้นี่เปล่านารูโตะ บุจัมโบบุจัมบะ
บ้าผมไม่ได้วาร์ป
วาร์ป
มึงว้าเต็มๆเลย
วาร์ป เดี๋ยวไม่เชื่อไปดูคลิปที่ อี วี สี่สิบแปดได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดลงเลย
มึงว้าป่ะดูดู ไม่กล้าขี่ใกล้เลย
ใช่เหรอ
เออวาร์ป
มึงว้าไป ตอนแรกก็อยู่ฝั่งนี้แหละอยู่ใกล้ๆกูนี่แหละนู่นไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ดูแบบนี้มันไม่ไม่ถึงกับโหดนะครับวันนี้แต่มันเป็นลายเขาที่โค้งมากเลย
มึงว้าว่ะ <chuckles> มึงจะว้าแล้วมึงจะไป
เรียบร้อยเลยเข้าเขาไปแล้วนุ่นโอ้ออกจากเขาด้วย
เอาเขา <laughs>
<laughs> โอ้โห ยอมใจ อุ้ยชนชน
เอาขึ้นเขาหมด
แล้วเหรอ
เอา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 มึงจะเข้าก้อนหินแล้ววะนี่
เรียบร้อยแล้ว
ดีนะเอาเครื่องแรงมา
ไปชนพี่หนึ่งเอ้ย พี่ออสแล้ว
อ๋อชวนด่าเมื่อกี้
เออจนท้ายแล้วรถดับเลยเรียบร้อยเลยปีนเขาด้วยขึ้นเขาด้วย
<chuckles> เปิดไฟผ่าหมากให้อยู่นะ <chuckles>
พอผมขับไอ้นี่ไม่ค่อยชินเลยพอขับบุคคลที่สามอะ
อืม โอ้โอ้หลุดโค้งหลุดโค้งหลุดโค้ง ไม่ต้องกี้ด่าเยอะหรอก ไปเรื่อยโค้งมันเยอะ
โอ้โห ถ้าไม่มีขอบผมว่าผมตกเขาไปแล้วเมื่อกี้
อืม
ล้อไหลเลย อ๋อ ขอบ
โค้งเยอะโค้งเยอะ
ขอบคุณที่จอดไว้ให้ครับ
อ้าวไอ้เติ้ลหายไปไหนวะ
เติ้ลหายไปไหนอะ
เอ้า เติ้ลหาย
เติ้ลยังอยู่ไหม อ้าว อ้าว เติ้ลไปไหนอะ
เติ้ลหาย เบานะโค้งนะ
โอ้ย
โหลโหลโหลหมูเด้งพี่หมูเด้งนะ
อ๋อได้ยินแล้วเหรอก็ว่าอยู่ทำไมหายไปไหนวะ
หมูเด้ง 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 งงอยู่ดีๆไวไฟก็ ไม่มีสัญญาณเฉยเลย ไวไฟก็เปิดตลอดนะพี่
ฝนตกหรือเปล่า จริงๆอ่ะไวไฟเราต้องรีบ่อยๆนะ
ไปอยู่ข้างหลังน่ะ
มาอยู่นู่นเลยอยู่ไกลเลยนะ มัน save ตรงนั้นอ่ะมั้ง save ล่าสุดที่อยู่ตรงนั้น
โอ้ยหลุดโค้ง แล้วไม่เคยวิ่งแล้วนะ
มีอุ มีอุโมงค์ไหมด้านหน้าไม่มีนะ
ยังยังยัง ยังไม่มี
รู้สึกว่าเป็นเขาแล้วก็เป็นอะไรแบบนี้ถ้าของจริงนี่ขับยากนะ อุ้ยหุบเขาอ่ะ
เอาเว้ยเฮ้ย
พี่ออสพี่ออส
อะ
จอดด้านหน้าเป็นทางโค้งได้ไหมอยากถ่ายรูปอ่ะ
จอดด้านหน้าเหรอ
ใช่ใช่ที่เป็นทางโค้งแบบโค้งสวยๆอ่ะ
เดี๋ยวหาดูก่อน
ฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้เพราะว่ามันได้เห็นฝั่งนี้ด้วย
โค้งโค้งต่อไปเลย
รอผมด้วยผมจะถึงแล้ว
นั่นแหละรอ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  ต้องรอต้องรอ เฮ้ยขึ้นถนนดำแล้วอ่ะ แล้วมันใกล้จะถึงแล้วด้วยสี่สิบสองกิโลเอง เอ้ยตรงนี้มีถนนแบบเอ้ยมีต้นไม้สวยเลยพี่ตรงเนี้ย สุดสุดทางนั้นนะสุดทางนั้นก็ได้สวยดี
โอ้ขึ้นเนินโอ้โหอืดมาก
จอดนะจอดนะ
โอเคครับพี่ ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นไหม ได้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  เอาแบบโค้งๆนี่เลย
เดี๋ยวโค้งนี่นะ
จัดไปจัดไป คิดว่าสวยอยู่โอเค
โค้งเยอะๆเนาะ
เยอะมาก
อืมรู้จอดในจังหวัดเลยวะ
อะ
เหมือนรถติดเลยข้างหลังมันนี่ เฮ้ยไอเราจอดโล่งกว่าเขาเลยเว้ยเฮ้ย นี่รถไหล
โอ้โห เอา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 ไปชนกันหลังอีกเอา ยังไงวะ
เดินหน้ามาอีกหน่อยกันนะ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึงขออีกนิดนึง
ไอเติ้ลมึงอยู่ข้างหลังมึงเลย มึงจะหักออกมาทำไม
โอเคไปไปต้นตำดาบผมอีกแล้วไป เออพี่ไหลพี่ไหล พี่ออสไหลพี่ออสไหล
ไม่ไหล ดึงเบรกมือแล้ว
อ๋อไม่เมื่อกี้มันไหล ออกจากหุบเขาตอนนี้เวลา เท่าไหร่วะ สิบห้าสิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีไปกันต่อ ไหนเติ้ลรถแรงไม้เร็วเร็วรถแรงไม้ทันเร็ว
อุ้ยเหี้ย ต่ำฟุตบาท
เมื่อกี้ขึ้นเขาตอนนี้ลงเขาแล้ว เอาเรียบร้อยไปกันอีกข้างข้างทางครับผมกันหน้า
อุ้ยอุ้ย แหก
นี่มันเขาอากินะใช่ไหม
ยังไม่ชินกับทาง
โค้งใหญ่เหมือนกันนะแต่ละโค้งอะ เว้ยเติ้ลก็มาแรงว่ะเติ้ลก็มาแรงมารอบนี้เขามาด้วยเน็ตดีว่ะ เขาไม่วาบแล้วว่ะ ระยะทางเหลือห้ากิโลนะครับสี่กิโลอยู่ที่เมืองด้านหน้านี่เอง นะครับผม
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เอ้ยลูกแล้วนะ
เติ้ลลูกกันหน้าเติ้ลปะโหไปเขาไม่สนใจเลยเลย
มันไม่สนเพราะว่าลูกระนาดมันเล็ก
เออไม่สนใจอะไรเลยครับไฮเวลไม่สนโลกครับผู้เคยใจคนนี้ เออ เกือบไป
<laughs>
เกือบไป พี่ก็เบรกซะ
เบรกเบรกเยอะเกินเบรกเยอะเกิน
โอ้โหนี่ไงคีย์บอร์ดนะ
มันคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็เลยนี่
<laughs> โอ้โหดีนะผมมีมีปุ่มด้านนี้อยู่
<chuckles>
หลบตานอยู่
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
อย่าบอกนะสุดแมปพอดี
น่าจะ อุ้ยอุ้ยที่นี่น่าถ่ายรูปจังเลย ที่ต้นไมโครเนี่ย เฮ้ยอุโมงค์อะไรวะน่ะอุโมงค์ขอถล่มเหรอ
นั่นแหละยังว่างูตัดไง
โอ้ขอถล่ม ไปไปรอบนี้เราถอยหลังเข้าไป จะไปเลยรอบนี้ถอยหลังเข้าเลย
โอ้โหรถแรงเกิน <chuckles> สะบัดเลย
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
จอดที่เติ้ลวะ
สุดแล้วโรงงานเนี้ย
มีพูดล้อดีว่ะสิทธิ์เนี้ยพูดล้อพูดล้อ อ๋อฝนตก
จอดล้ำเส้นมาหน่อย ส่งพ่วงเรียบร้อย
ทำไมเขาเข้ากันเร็วจังวะ
ถอยหลังเข้าจิ๊บจ๊อบ
เมื่อวันก่อนผมไปเล่นตอนแรกเลยเล่นเกมนี้แรกๆเลย
อ่า
ไปเล่นกับตักเกอร์ เอ็ม พี เขาถอยกันเป็นแบบง่ายๆเลยไอเรานี่ไปโอ้โหเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีก
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายให้ดูหาง
ใช่ ดูหางดูหาง นี่ไงได้แล้ว ส่งเลยครับผม โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแมปโหดนะครับวันนี้ไม่เท่าไหร่แต่เลทเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมก็ศูนย์บาทเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี ที่สี่สิบเก้า อี พี นี้ อี พี ที่สี่สิบแปด ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ